คุณมีซอมบี้อยู่ในโทรศัพท์ของคุณ แอปซอมบี้ถูกติดตั้งมาล่วงหน้าในอุปกรณ์ใหม่ของคุณ พวกมันเป็นแอปที่คุณไม่เคยใช้ด้วยตัวเอง การถอนการติดตั้งบางส่วนนั้นง่ายเพียงคลิกเดียว แต่ส่วนอื่นจะยังอยู่ เพราะคุณไม่มีตัวเลือกให้ถอนการติดตั้ง แอปเหล่านี้สามารถเรียกใช้ซอฟต์แวร์ที่ไม่ต้องการที่อยู่พื้นหลัง และใช้ทรัพยากรในโทรศัพท์อันมีค่าของคุณต่อไป คุณสามารถติดตั้งพวกมันบางส่วนได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันจะส่งผลยังไง เนื่องจากแอปเหล่านี้ทำงานในพื้นหลังอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้งาน แอปเหล่านี้จึงสามารถใช้ข้อมูลได้สูงสุดถึง 2 กิกต่อวัน มันจะยุ่งยากขึ้นเนื่องจากโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ติดตั้งอยู่ของคุณไม่สามารถตรวจจับได้ แอปซอมบี้จะขออนุญาตการทำงานเมื่อเครื่องเปิด ดังนั้นทันทีที่คุณเปิดโทรศัพท์ แอปก็จะทำงานทันที แอปบางตัวสามารถแสดงโฆษณา 1 หรือ 2 โฆษณาทุกๆ นาทีในพื้นหลัง โดยไม่ต้องรับความยินยอมจากคุณ สิ่งนี้จะทำให้แบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณหมดเร็วราวกับว่าแบตเสื่อม แต่พวกมันสามารถก่อให้เกิดภัยคุกคามที่อันตรายกว่า โดยแอปซอมบี้สามารถทำตัวเป็นผู้ละเมิดข้อมูลได้ อย่างแรก พวกมันอยู่เบื้องหลังโดยไม่ทำอะไรเลย หรือพวกมันสามารถเรียกใช้แอปเพื่อเปิดเผยข้อมูลของคุณโดยที่พวกมันอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างข้อมูลบัญชีอีเมลของคุณจะตกอยู่ในอันตราย และมันยังสามารถเข้าถึงข้อมูลบัตรเครดิตของคุณได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ค้นหาแอปในโทรศัพท์ทั้งหมดที่คุณใช้และไม่ได้ใช้ เก็บแอปที่จำเป็นสำหรับคุณไว้ ถอนการติดตั้งแอปที่คุณคิดว่าไม่ต้องการ มันจะเพิ่มพื้นที่ว่างและหยุดไม่ให้แบตเตอรี่หมดเร็วเหมือนที่เคยเป็น เนื่องจากแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว อย่าลงชื่อเข้าใช้แอปของบุคคลที่ 3 โดยใช้บัญชี Facebook ของคุณ มันจะหยุดไม่ให้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจากโทรศัพท์ของคุณ รวมทั้งจากแอปที่คุณไม่ต้องการ ลองค้นหาคีย์เวิร์ดบัญชีใหม่ และยืนยันอีเมลของคุณในบัญชีอีเมล หากคุณสังเกตเห็นว่ามีบัญชีใหม่เปิดใช้งานอยู่ แต่คุณจำไม่ได้ว่าเคยเปิดไว้ ก็ให้ปิดบัญชีเหล่านั้นไปซะ สร้างโฟลเดอร์ใหม่สำหรับแอปที่คุณไม่สามารถถอนการติดตั้งได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการ จากนั้นใส่แอปเหล่านั้นทั้งหมดไว้ในโฟลเดอร์นั้น คุณจะเลื่อนโทรศัพท์ดูได้ง่ายขึ้นและไม่เกะกะตา เพื่อยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ คุณสามารถเปิดโหมดเครื่องบินในพื้นที่ที่ให้บริการไม่ดีได้ เนื่องจากโทรศัพท์ของคุณส่งสัญญาณตลอดเวลาขณะพยายามเชื่อมต่อ ทีนี้เมื่อใช้โทรศัพท์ คุณมักจะปิดแอปทั้งหมดที่คุณไม่ได้ใช้อยู่ แต่การเปิดแอปใหม่อีกครั้งนั้นสิ้นเปลืองกว่าการปล่อยให้แอปทำงานอยู่เบื้องหลัง หากคุณวางแผนที่จะใช้แอปเหล่านั้นอีกครั้ง ดังนั้นก็ให้ปิดเฉพาะแอปที่คุณไม่ต้องการ โหมดมืดหมายถึงมีการใช้จำนวนพิกเซลที่น้อยลง ซึ่งหมายความว่าใช้แบตเตอรี่น้อยลง ทุกครั้งที่ทำได้ให้เปิดโหมดมืดเอาไว้ หากคุณไม่สามารถเปิดโทรศัพท์โหมดเงียบเอาไว้ได้ ให้ปิดการสั่น โทรศัพท์ของคุณมีทั้งเสียงเรียกเข้าและการสั่นซึ่งมากเกินไป แอปบางแอปติดตามตำแหน่งของคุณอยู่ตลอดเวลา และบางแอปก็ทำเฉพาะตอนที่คุณใช้แอปอยู่เท่านั้น ให้ปิดอนุญาตตำแหน่งสำหรับแอปที่ไม่จำเป็นเพื่อประหยัดแบตไว้ ให้รีสตาร์ทโทรศัพท์ของคุณสัปดาห์ละครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้แรมรับข้อมูลที่ไม่จำเป็นมากเกินไป ซึ่งจะทำให้โทรศัพท์ของคุณช้าลงด้วย จอแสดงผลของคุณอาจไม่จำเป็นต้องเปิดความสว่าง 100% ตลอดเวลา คุณสามารถให้มันอยู่ในโหมดอัตโนมัติได้หากคุณไม่อยากปรับมันตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นก็ให้ลดระดับความสว่างลงเล็กน้อย ไม่งั้นโทรศัพท์จะใช้แบตเตอรี่จำนวนมาก ให้ใช้โหมดพลังงานต่ำดู แอปอาจจะทำงานช้าลงเล็กน้อย แต่ว่าโทรศัพท์ของคุณจะชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็ใช้แบตเตอรี่น้อยลง ปิดการแจ้งเตือนแบบ Push ให้ทำแบบนี้โดยไปที่การตั้งค่าแอป และปิดสิ่งที่คุณไม่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีสิ่งง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ เพื่อทำให้สมาร์ทโฟนของคุณใช้งานได้นานขึ้น นั่นคืออย่าชาร์จนานเกินไป มันอาจทำให้โทรศัพท์ของคุณร้อนเกิน ซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีในระยะยาว อย่าให้โทรศัพท์โดนแสงแดดโดยตรงระหว่างชาร์จด้วย อันที่จริงอย่าให้โทรศัพท์ของคุณโดนแสงแดดโดยตรงเลยจะดีกว่า ให้พยายามทำเครื่องให้เย็นไว้ และอย่าเล่นโทรศัพท์ขณะที่ชาร์จอยู่ เพราะมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โทรศัพท์ร้อนเกินไป สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีเคสดีๆ ให้สั่งซื้อมันก่อนจะตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ใหม่ ลองนึกภาพว่าคุณเพิ่งออกจากร้านพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด แต่คุณยังไม่มีอะไรปกป้องมันเลย ทันใดนั้นคุณก็สะดุดและโทรศัพท์ก็หลุดออกจากมือ เนี่ยเสมือนกับเงินที่หามาอย่างยากลำบากได้หลุดมือไปด้วย ดังนั้นให้ใส่เคสป้องกันทันทีที่คุณเอาออกจากกล่อง และติดฟิล์มป้องกันหน้าจอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนจอด้วย แม้ว่าโทรศัพท์ของคุณจะยังไม่พังจนตายสนิทหลังจากตกพื้น แต่คุณก็ยังต้องจ่ายค่าซ่อมอยู่ดี อย่าใช้อะแดปเตอร์ราคาถูกในการชาร์จ มันอาจเป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณ เมื่อเวลาผ่านไป หน้าจอโทรศัพท์ของคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก และพอร์ตต่างๆของโทรศัพท์ด้วย ให้สละเวลาสักครู่เพื่อทำความสะอาดเศษต่างๆ หรือสิ่งสกปรกในพอร์ตชาร์จ ไมโครโฟน และหน้ากากลำโพง คุณสามารถทำความสะอาดไมโครโฟนและพอร์ตชาร์จเบาๆ ด้วยไม้จิ้มฟัน สำลีก้าน หรือแปรงสีฟันขนนุ่มปานกลางนั้นใช้ได้กับด้านนอกของลำโพง สำหรับหน้าจอ ด้านข้าง และด้านหลัง คุณสามารถใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบปกติได้ อย่าเก็บโทรศัพท์ของคุณไว้ที่กระเป๋าหลัง ก่อนจะรู้ตัวคุณอาจลืมไปว่าเก็บมันที่นั่นแล้วก็นั่งทับมันได้ ซึ่งแม้แต่เคสก็ช่วยปกป้องมันไม่ได้นะ เวลาที่จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อม ให้พยายามนำไปซ่อมที่ศูนย์ทางการของแบรนด์นั้นเสมอ หากคุณเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้านที่คุณแทบไม่รู้จักอะไรเลย คุณอาจได้โทรศัพท์เครื่องเดิมที่ไม่เหมือนเดิมคืนมาก็ได้ ที่สำคัญกว่านั้น คุณควรปกป้องข้อมูลของคุณ และไม่ควรติดตั้งแอปที่น่าสงสัย อีกทั้งให้โหลดแอปจากแหล่งที่เชื่อถือได้เสมอ ไม่เช่นนั้นอาจมีสิ่งแปลกปลอมอย่างมัลแวร์หรือแม้แต่ไวรัสก็เล็ดลอดเข้ามา อัปเดตโทรศัพท์ของคุณเป็นประจำ วิธีนี้จะทำให้เครื่องทำงานได้อย่างราบรื่น และโอกาสที่คุณจะเจอข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องต่างๆ ก็จะลดลงอย่างมาก พยายามอย่าชาร์จโทรศัพท์โดยใช้ที่ชาร์จ USB ของสนามบิน พอร์ตเหล่านี้อาจถูกบุกรุก และผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังจะสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดของคุณได้ ทันทีที่คุณเสียบโทรศัพท์เข้ากับพอร์ตที่ถูกบุกรุก มันอาจเริ่มบางอย่างที่คุณไม่สามารถหยุดมันได้ และสิ่งต่างๆ เช่น รูปภาพ วิดีโอ และข้อมูลที่สำคัญก็จะไม่ปลอดภัย อย่าใช้โทรศัพท์ของคุณกับปลอกแขนฟิตเนส เหงื่อของคุณอาจเข้าไปในพอร์ตของโทรศัพท์ และเนื่องจากเหงื่อนั้นเค็ม ก็อาจทำให้ฮาร์ดแวร์ของโทรศัพท์เสียหายได้ และหากโทรศัพท์ของคุณไม่กันน้ำ ก็มีโอกาสที่โทรศัพท์จะได้รับความเสียหายจากน้ำ หากคุณทำเช่นนี้บ่อยๆ ให้ทำการสำรองข้อมูลโทรศัพท์ของคุณเป็นประจำ ในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นกับมัน คุณจะรู้ว่ารายชื่อผู้ติดต่อและข้อมูลสื่อของคุณนั้นปลอดภัย โทรศัพท์สามารถช่วยให้คุณมีประสิทธิผลมากขึ้นเช่นกัน ตั้งค่านาฬิกาเพื่อแบ่งวันของคุณออกเป็นช่วงเวลา 25 นาที มันจะดังและแจ้งให้คุณรู้ว่าถึงเวลาเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นหรือหยุดพักได้แล้ว คุณสามารถทำให้โทรศัพท์อ่านอีเมลให้คุณได้โดยไปที่ Setting จากนั้นไปที่ General ใน Accessibility คุณจะพบคำสั่ง Speech ซึ่งคุณสามารถเปิดหน้าจอให้พูดได้ มันยังสามารถอ่านข้อความของคุณออกมาดังๆได้ด้วย ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดียิ่งขึ้น และก็ยังยกระดับไปอีกขั้น โดยทำให้มันอ่านหนังสือทั้งเล่มให้คุณได้ การใช้โหมดห้ามรบกวน จะช่วยป้องกันคุณจากการรบกวนทั่วไปทั้งหมด คุณยังสามารถกำหนดเวลาหรืออนุญาตให้เฉพาะบางคนโทรมาหาได้ ซิงโน้ตของคุณกับคอมพิวเตอร์ผ่านแอป แล้วคุณจะไม่ต้องส่งอีเมลถึงตัวเองตลอดเวลา คุณสามารถเปิดแอปบนอุปกรณ์ทั้งสองเครื่อง และเพียงแค่สลับแท็บเมื่อคุณต้องการเข้าถึงโน้ต การเดินทางไปทำงานเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพอดแคสต์ มันมีให้เลือกมากมายตั้งแต่เรื่องธุรกิจไปจนถึงการพัฒนาตนเอง ก่อนนอนให้วางโทรศัพท์ไว้ห่างๆ แสงสีฟ้าจะทำให้คุณตื่นตัวและยากต่อการนอนหลับ เพียงให้แน่ใจว่าคุณได้ตั้งนาฬิกาปลุกสำหรับวันพรุ่งนี้ไว้แล้ว ทีนี้ก็เอาโทรศัพท์ของคุณวางห่างๆแล้วหลับได้